อัลฮัมดุลิลลาห์วะศอลาตุวะสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมาซีดาอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้อยากที่จะหยิบยกถ้อยคำของชาวซะลัฟท่านหนึ่ง ที่มีชื่อว่าอันฟูเดนบินอียาท่านได้อธิบายถ้อยคำของอัลลอฮ์ที่ว่ามันคอชียรเราะห์มานะบิลฆอยบ อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าผู้ที่เกรงกลัวพระผู้ทรงเมตตาในที่ลับท่านฟูเดนบินอียาท่านได้กล่าวว่าฮุวะรอจุลุยัซกุรุซุนูบะฮูฟิลคอลาฟะยัสตัฆฟิรุลลอฮะมินฮา ท่านฟูเดนบินอียาท่านได้กล่าวว่าหมายถึงบุคคลที่รำลึกถึงบาปของเขาในที่ลับและขออภัยโทษจากอัลลอฮ์สำหรับบาปที่เขานั้นได้ละเมิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำพูดของท่านฟูเดนบินอียาดอยู่ในหนังสือตัฟซีรของท่านอิบนุรอญับ เล่มที่สองหน้าที่สามร้อยสิบห้า คำอธิบายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอายะนี้กล่าวถึงผู้ศรัทธาที่มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ในที่ลับ ไม่มีใครเห็นนั่นคือความยำเกรงที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่แสดงออกมาจากภายนอกเท่านั้น คำอธิบายของท่านฟูเดนบินอียาดอยากที่จะเสริมว่าคนที่เกรงกลัวอัลลอฮ์อย่างแท้จริงคือผู้ที่เมื่อนึกถึงบาปของตนเองในที่ลับเขาจะสำนึกผิดและขออภัยโทษจากอัลลอฮ์เสมอแสดงให้เห็นถึงว่าหัวใจที่เขาตระหนักรู้ถึงความผิดและหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำพูดนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นคำพูดของชาวซะลัฟที่ดีมากเพราะการที่เรา เป็นมนุษย์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านตราบใดที่เรานั้นเป็นมนุษย์ย่อมที่จะมีความผิดดังนั้นเมื่อเวลาเขา ผิดพลาดไปเมื่อเวลาเขาเผลอเรอ ให้เขา สำนึกผิดกับเนื้อกับตัวไปอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งในโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนามัตเตาบะตุอะลัลลอฮิลิลลซีนยะมะลูนัสซูอะบิญะฮาละตินซุมมะยะตูบูนะมินกอรีบินฟะอูลาอิกะยะตูบุลลอฮุอะลัยฮิมวะกานัลลอฮุอาลีมันฮะกีมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงสิทธิ์นั่นก็คือการกลับเนื้อกลับตัว ที่จะได้รับนั่นก็คือบรรดาผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอภัยโทษแก่พวกเขาคือบรรดาผู้ที่ สำนึกผิดบรรดาผู้ที่ละเมิดต่อขอบเขตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหลังจากนั้นเขาสำนึกผิดกับเนื้อกับตัวอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันใกล้หมายถึงว่าซุมมะยะตูบูนะมินกอรีบหมายถึงว่าเขานั้นกลับเนื้อกับตัวก่อนที่ลมหายใจจะหมดสิ้นหมายถึงก่อนที่ความตายของเขาจะมาประสบ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคนเหล่านี้บุคคลเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอภัยโทษแก่เขา อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์